ประวัติพระเจ้าอู่ทอง ในพงศาวดารของแผ่นดินไทย มีพระนามหนึ่งที่ถูกจารึกไว้ด้วยความเคารพ และศรัทธา สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ผู้ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองยาวนานกว่า 400 ปีจนได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในราชธานีอันยิ่งใหญ่แห่งเอเชียอาคเนย์ เรื่องราวของพระองค์ไม่เพียงเป็นเพียงบันทึกแห่งราชสำนักแต่ยังเป็นตำนานที่เล่าขานจากปากชาวบ้านผ่านยุคสมัยผ่านเสียงกลองศึกและเสียงสวดมนต์ในวัดวา พระเจ้าอู่ทองมิได้เป็นเพียงนักปกครอง แต่ทรงเป็นผู้ก่อร่างสร้างชาติทรงนำผู้คนจากความแตกแยกสู่ความเป็นหนึ่งเดียว และทรงสร้างศูนย์กลางวัฒนธรรม ศาสนา และการค้าขายที่ยิ่งใหญ่ ว่ากันว่าพระเจ้าอู่ทองประสูติราวคริสตวรรษที่ 14 ในดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บางตำนานกล่าวว่าพระองค์ทรงมีเชื้อสายผสมระหว่างชนชาวไทยกับชาวจีน บางตำนานระบุว่าทรงสืบสายเลือดจากราชวงศ์สุวรรณภูมิ แม้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้คนเห็นพ้องคือพระองค์ทรงมีบุญญาธิการและปัญญาเกินวัย วัยเยาว์ของพระองค์เต็มไปด้วยการเรียนรู้ พระบิดาและพระมารดาทรงส่งเสริมให้ศึกษาทั้งศาสตร์การปกครองการทหาร และศาสนาพระองค์ จึงเติบโตขึ้นด้วยความรู้รอบด้านทั้งการวางแผนยุทธศาสตร์การบริหารแผ่นดิน และความเข้าใจในธรรมะ พระองค์ยังทรงสนใจการเดินทางสำรวจแผ่นดิน ทรงเสด็จไปยังหมู่บ้านต่างๆ ริมแม่น้ำเพื่อรับฟังปัญหาของราษฎร น้ำท่วมภัยแล้งการเก็บภาษีจากเจ้าเมืองเล็กๆ สิ่งเหล่านี้ฝังลึก ในพระราชหทัยว่าบ้านเมืองที่ดีต้องมีความเป็นธรรมและมั่นคง เมื่อพระองค์ทรงเจริญวัยอาณาบริเวณลุ่มเจ้าพระยายังมิได้รวม เป็นหนึ่งมีเมืองน้อยใหญ่ปกครองตนเองบางเมืองรุ่งเรือง จากการค้าบางเมืองมั่งคั่งจากเกษตรกรรมแต่ก็มีไม่น้อยที่ต้องทนทุกข์จากสงครามระหว่างเมือง พระเจ้าอู่ทองทรงตระหนักว่าหากบ้านเมืองยังแตกแยกย่อมตกเป็นเป้าของศัตรูภายนอก พระองค์จึงเริ่มแผนการรวมแผ่นดิน เมืองที่สมัครใจพระองค์ทรงรับเข้ามาเป็นพันธมิตร เมืองที่แข็งขืนพระองค์ใช้ทั้งการเจรจาและกำลังทหารเข้าจัดการ พระองค์มิได้ปกครองด้วยอำนาจเพียงอย่างเดียว แต่ทรงมอบสิทธิและความปลอดภัย แก่ผู้สวามิภักดิ์เมืองเหล่านั้น จึงเต็มใจร่วมอาณาจักรใหม่ ในยุคที่บ้านเมืองเริ่มรวมกันได้มั่นคง พระเจ้าอู่ทองทรงมองหาสถานที่สร้างราชธานี พระองค์เสด็จไปสำรวจหลายแห่งจนพบพื้นที่ที่มีลักษณะเหมาะสมที่สุด เกาะกลางน้ำระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำลพบุรี ที่นี่มีข้อได้เปรียบมากมาย 1. คูน้ำธรรมชาติช่วยป้องกันศัตรู 2. พื้นดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก 3. อยู่กึ่งกลางเส้นทางการค้าทั้งทางบกและทางน้ำ ในปีพุทธศักราช 1893 พระองค์ทรงประกาศสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีพร้อมพระราชนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แต่ประชาชนยังคงเรียกขานตามนามเดิมว่า พระเจ้าอู่ทอง เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกสถาปนาขึ้น พระเจ้าอู่ทองทรงตระหนักว่าเมืองหลวงจะยืนยงได้ต้องมีเสาหลักสามประการ คือ 1. กฎหมายและความยุติธรรม 2. ระบบปกครองที่มั่นคง 3. ความศรัทธาทางศาสนา พระองค์ทรงรวบรวมหลักกฎหมายโบราณปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพสังคมใหม่ กฎหมายเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่การเก็บภาษี การทำเกษตร การค้าขาย ไปจนถึงการลงโทษผู้กระทำผิด การปกครองถูกจัดแบ่งเป็นหัวเมืองชั้นในและหัวเมืองชั้นนอก โดยมีเจ้าเมือง และขุนนางปกครองแทนพระองค์แต่ต้องถวายรายงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ราชสำนักรับรู้ความเป็นอยู่ของประชาชน ด้านศาสนาพระองค์ทรงนับถือพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด ทรงสร้างวัดและสถูปมากมาย ในกรุงศรีอยุธยา พร้อมทั้งเชิญพระสงฆ์ผู้ทรงความรู้จากดินแดนต่างๆมาเผยแผ่ธรรมะ กรุงศรีอยุธยามีชัยภูมิเหมาะสมสำหรับการค้าพระองค์จึงทรงเปิดเส้นทางติดต่อกับอาณาจักรใกล้เคียงเช่นล้านนาสุโขทัยและสุพรรณภูมิ รวมถึงเมืองท่าทางทะเลอย่างมะละกาและเมืองจีนทางเหนือ การค้าของอยุธยาเฟื่องฟูจากสินค้าเช่นข้าวน้ำตาลปึกเครื่องปั้นดินเผาผ้าไหม และไม้หอมขณะที่ต่างชาตินำเข้าผ้าแพรเครื่องเทศโลหะมีค่าและอาวุธสมัยใหม่ พระเจ้าอู่ทองยังทรงส่งคณะทูตไปสร้างสัมพันธไมตรีกับราชสำนักจีน ซึ่งเป็นการยกระดับอยุธยาให้เป็นที่รู้จักในเวทีโลกยุคโบราณ แม้บ้านเมืองจะมั่นคงแต่ภัยจากภายนอกยังคงคืบคลานอาณาจักรเพื่อนบ้านบางแห่งเห็นความรุ่งเรืองของอยุธยาเป็นภัยต่ออำนาจของตนพระเจ้าอู่ทอง จึงต้องเตรียมการทางทหารอยู่เสมอ สงครามครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อชนเผ่าจากทางตะวันตกพยายามบุกล้ำแดนพระองค์ทรงนำทัพด้วยพระองค์เองใช้ยุทธวิธีอาศัยภูมิประเทศ และการตีโอบเพื่อเอาชนะศัตรูโดยเสียเลือดเนื้อน้อยที่สุด ชัยชนะเหล่านี้ยิ่งทำให้พระเกียรติคุณแผ่ไกลประชาชนต่างยอมรับในพระปรีชาสามารถและศัตรูเริ่มเกรงกลัวพระนาม แม้จะทรงชนะศึกหลายครั้งแต่พระเจ้าอู่ทองมิเคยลืมเป้าหมายแรก เริ่มคือการสร้างบ้านเมือง ให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข พระองค์ทรงออกตรวจหัวเมือง เป็นประจำเสด็จไปพบชาวนาพ่อค้าและพระสงฆ์เพื่อรับฟังปัญหาด้วยพระองค์เอง มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งชาวบ้านมาร้องทุกข์เรื่องน้ำท่วมไรนา พระองค์ไม่เพียงสั่งให้ขุนนางแก้ไขแต่ยังเสด็จลงพื้นที่ตรวจคลองด้วยพระองค์เอง และสั่งสร้างเขื่อนดินเพื่อป้องกันน้ำหลาก ซึ่งกลายเป็นต้นแบบการชลประทานในยุคนั้น เมื่อพระชนม์ล่วงเข้าสู่วัยชรา พระเจ้าอู่ทองทรงเริ่มถ่ายทอดพระราชภารกิจแก่พระราชโอรสและขุนนางผู้จงรักภักดี พระองค์ทรงตระหนักว่าการส่งต่ออำนาจอย่างราบรื่น คือการป้องกันความแตกแยกในอนาคต ในบั้นปลายพระองค์ยังคงเสด็จตรวจบ้านเมืองแม้ พระวรกายจะอ่อนแรงลงพระองค์สวรรคตด้วยพระอาการสงบท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนทั่วอาณาจักร หลังการสวรรคตมรดกที่พระองค์ทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงเมืองและกำแพงแต่คือ ระบบกฎหมายและการปกครองที่ยืนยง กรุงศรีอยุธยาในฐานะศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรม แบบอย่างของกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินด้วยธรรม เรื่องราวของพระองค์ถูกเล่าขานรุ่นแล้วรุ่นเล่าทั้งในตำนานและเอกสารพงศาวดารและแม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีพระนาม พระเจ้าอู่ทอง ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชื่นชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนได้รับฟังกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ